สวัสดีครับ ท่านประชาชนครับ ท่านประชาชน ท่าน แห่งมวลมหาประชาชนที่รักชาติรักแผ่นดินใช่ไหมครับ ท่านยัง มีความเข้มแข็งมีความมุ่งมั่น อยู่เหมือนเดิม แล้วก็น่าจะมีพลังที่มากขึ้นมากขึ้นมากขึ้นเป็นลำดับใช่หรือเปล่าครับ ผมในวันนี้ ก็มาเรียนกับท่าน ในฐานะที่ทำหน้าที่เป็นสมาชิกวุฒิสภา ก็ ต้องเรียนก่อนครับ ผมถูกทาง เจ้าหน้าที่ตำรวจเขาถาม ว่าผมเมื่อเลือกข้างไปแล้ว ก็ต้องไม่ไป ตรวจสอบสถานที่ใดๆทั้งสิ้น ซึ่งผมก็เรียนท่านไปแล้วว่า ผมถูกต้องผมเลือกข้าง ผมเลือกข้างความถูกต้อง ผมเลือกข้างความยุติธรรม แล้วผมเลือกข้างท่านประชาชนถูกต้องไหมครับ แต่อย่างไรก็ตาม ไม่ว่าการทำหน้าที่ ก็จะต้องดูแลให้ความเป็นธรรม กับเจ้าหน้าที่ตำรวจซึ่งเป็นเจ้าหน้าที่ของรัฐ ซึ่ง โดยปกติแล้วเป็นน้องๆ ผมถือว่า เขาทั้งหมด เกือบจะทั้งหมดนะฮะยกเว้นบางคนไม่กี่คนเท่านั้น ที่มีปัญหา ที่เราจะต้องตรวจสอบเขา เพราะว่า ตำรวจที่ดีก็มีมาก แต่ตำรวจที่รับใช้ทักษิณก็มีมากเช่นเดียวกันใช่ไหมครับ ดังนั้นที่ผ่านมา ได้ยินแต่สอรสหรือสำนักงานตำรวจแห่งชาติ ออกมาแถลงตลอด บอกว่า มีแต่ผู้ชุมนุมไปใช้ความรุนแรง มีแต่ผู้ชุมนุม ไปยิงเจ้าหน้าที่ เจ้าหน้าที่ใช้แต่กระสุนยาง เจ้าหน้าที่ใช้แก๊สน้ำตาไม่ได้ใช้กระสุนจริงใดๆทั้งสิ้น ท่านก็ได้ยินโดยตลอด แต่ผมไปตรวจสอบมาแล้วครับในวันนี้ โดยการที่ ผมได้ประชุมคณะอนุกรรมาธิการ ป้องกันการทุจริตและตรวจสอบการใช้อำนาจรัฐ ซึ่งผมเป็นประธานคณะอนุกรรมาธิการ ในวันนี้เดี๋ยวมีภาพวันประชุมวันนี้นะฮะเมื่อตอน บ่ายโมงครึ่ง ครับ เดี๋ยวขอภาพด้วยครับ ซึ่งการประชุมนั้นได้เชิญ ประชาชนผู้ชุมนุม เข้าร่วมประชุมแล้วก็มีนำเสนอ ข้อมูลต่างๆโดยจับเจาะลึกอยู่2ประเด็น ในประเด็นที่1ประชาชนที่บาดเจ็บและเสียชีวิตจากการถูกกระสุนจริงนะครับถูกกระสุนจริง ให้มาชี้มาเล่ารายงานต่อคณะกรรมาธิการนี่เป็นบรรยากาศครับ แต่ภาพ3คนนี้เป็นประชาชนที่ถูกจับไปตอน 11 นาฬิกานะฮะตอนนั้นแล้วก็ถูกนำไปซ้อม ซึ่งเป็น1ใน14คน ถูกไปซ้อมทั้งๆที่เขาไม่มีอาวุธไม่มีอะไรเลยถูกไปซ้อมอย่างรุนแรงที่สุดจนสาหัสไป7คน แล้วก็ทั้ง14คนนั้น เขาถูกกระทำอย่างชนิดที่ไม่สมควรอย่างยิ่งซึ่งสิ่งนี้ผมอยากให้ น้องๆตำรวจที่ไม่ได้เกี่ยวข้องกับการทำสิ่งที่ไม่ดีงี้ได้รับรู้ข้อมูลไปด้วยครับต่อไปครับภาพ ครับนี่เป็นบรรยากาศในการประชุมนะฮะที่เห็นไม้ค้ำนั้นคนนี้ถูกยิงกระสุน จริงเข้าไปนะฮะที่น่องนะครับเดี๋ยวผมจะเล่าต่อไปรายละเอียดเชิญครับต่อไปครับ ครับนี่ก็เป็นทนายนะฮะครับเชิญฮะต่อฮะ ครับต่อไปเรื่อยๆเลยครับ ครับนี่เขากำลังเล่าให้ฟังนะฮะถึงว่าเขาถูกตำรวจทำร้ายโดยที่ใช้อาวุธปืนนะฮะปืนพกตบเข้าไปที่ไหนบอกว่าไม่มีตำรวจเอาปืนพกเข้าไปใช่ไหมครับ ครับต่อไปเลยครับ คนนี้ถูกทำร้ายหนักมากนะครับ แล้วก็นี่เป็นสุภาพสตรีนะฮะเป็นผู้ชุมนุมที่เป็นประชาชนเป็นสุภาพสตรีคนเดียว1ใน14ที่ถูกจับไป จริงอยู่ไม่ได้ถูกทำร้ายร่างกายแต่มือถือซัมซุงของคนนี้ถูกยึดถูกตำรวจเอาไปครับเดี๋ยวผมเรียกร้องให้เอามาคืนซะถ้าไม่คืนถือว่าลักทรัพย์ของสุภาพสตรีคนนี้ครับ ครับอันนี้เขากำลังชี้ที่เกิดเหตุครับ ก็นั่งประชุมกันในห้องประชุมที่วุฒิสภาครับ อันนี้เป็น เจ้าของรถพยาบาลที่น้องกุ้งไปรักษาพยาบาลผู้ป่วยอยู่ในรถแล้วถูกยิงโดยกระสุนสืบสอบเรียบร้อยแล้วครับมาจากซีกของตำรวจเช่นเดียวกันครับ นี่เป็นสามีของน้องกุ้งฮะที่ตอนนี้กระสุนยิงเข้าไปที่ อยู่ยังค้างอยู่ที่ปอดยังผ่าตัดออกไม่ได้ครับเป็นกระสุนจริงฮะแล้วก็ยิงจากซีกตำรวจทะลุ รถพยาบาลเข้ามาเลยครับ ครับต่อไปครับ น้องคนนี้นะฮะเป็นน้องอายุ17เท่านั้นเอง เรียนอยู่ชั้นม.6 แล้วก็เข้าไปชุมนุมแล้วก็ไปที่ตรงกระทรวงแรงงานตรงข้างหน้า มีตำรวจ3คนนะฮะคนหนึ่งถือโล่ แล้วก็คนหนึ่งถือปืนลูกซอง แล้วก็ คนกลางฮะถือปืนพกแล้วยิงมาที่น้องเขาครับคนนี้ละฮะเห็นกับตาเลยว่าใช้ปืนพกยิงเข้ามานะแล้วโดนน้องเขาบาดเจ็บครับ แล้วผมจะเล่าให้ฟังครับ จากการ รวบรวมข้อมูลทั้งหมดแบ่งช่วงเวลาออกเป็น3ช่วงนะฮะ ช่วงเวลาที่1ที่ผู้ชุมนุมถูกยิงด้วยกระสุนจริงนั้นเป็นเวลา 7:50 น.ตั้งแต่เช้าเลยนะฮะโดนยิงที่ศีรษะฮะคือนายธีรวิทย์เจริญฤทธิ์ถูกยิงที่ศีรษะยังโคม่าอยู่นะฮะที่ถูกยิงคือหน้ามัสยิดอยู่หน้ากระทรวงแรงงานครับ ท่านต้องเข้าใจนะเหตุเกิดขึ้นแถวกระทรวงแรงงานคนที่หนึ่งนะครับ แล้วหลังจากนั้นช่วงเวลาที่สองมีอยู่4คนนะครับ ที่ถูกยิงด้วยกระสุนจริง ก็อยู่ที่กระทรวงแรงงานเช่นเดียวกันครับในช่วงเวลาที่สองเที่ยงถึง 15.300 น.ก็คือตั้งแต่เที่ยงถึงบ่ายสาม คนแรก น้องวสุ สุชัตบุตรฮะเวลา 12:58 น.เข้าไปในกระทรวงแรงงานตรงตึกใกล้ๆตึกที่เฉลิมอยู่บำรุงอยู่นะครับ เขาถูกยิงที่หน้าอกฮะ โดยตรงลงมาเลยโดยมาจากแนวตำรวจนั่นแหละครับ เขาเลยเสียชีวิตที่โรงพยาบาลพระมงกุฎ ซึ่งน้องวสุนี้ เสียดายนะครับ เขาเข้าไปจนลึกหมดแล้วฮะตรงนั้นไม่มีใครอื่นแล้วมีแต่แนวของตำรวจแล้วก็ยิงเข้ามานะครับซึ่งมีพยานครบถ้วนนะครับอันนี้เป็นคนที่อยู่ในช่วงที่คนที่สำคัญที่สุดเราศึกษาไว้ก็คือกรณีของน้องวสุ แล้วส่วนคนที่สองที่โดนยิงในเวลาถัดมาเที่ยงกว่าๆก็คือยศ สิรินะฮะยังแหยมก็นักเรียนม.6 ที่อายุ17ที่ภาพเมื่อตะกี้ฮะในเวลาเที่ยงกว่าๆถูกยิงที่หน้าแข้งนะที่กระทรวงแรงงานตรงตึกด้านหน้านะฮะแล้วเห็นตำรวจยิงด้วยปืนพกนะฮะอย่างที่ผมเรียนไปแล้วนี่ก็ชัดเจนใช่ไหมครับ ที่บอกว่าไม่ได้ยิงด้วยไอ้คนบนตึกอะนะ ไม่ได้ยิงด้วยปืนยาวผมไม่เถียงแล้วครับเพราะท่านใช้ปืนสั้นยิงครับ คนที่3ครับนายสุไหลสุรคำแหงถูกยิงเวลา 12.30 น.โดยยิงหลังจากไปช่วยนายยศริน้องเล็กๆคนนั้นนะฮะที่กระทรวงแรงงานตึกหน้าพอช่วยเสร็จก็ถูกยิงอีกคนหนึ่งนะครับเป็นคนที่3นะฮะ แล้วคนที่4ที่ถูกยิงในตรงบริเวณช่วงเวลาที่2ที่กระทรวงแรงงานนั้นชื่อนายมนตรีตันมณีเวลา 15.00 น.โดนยิงที่น่องที่กระทรวงแรงงานจากแนวของตำรวจเช่นเดียวกันครับ สองช่วงเวลารวมละ5คนแล้วนะครับ ต่อมาในช่วงเวลาที่3ช่วงเวลาที่3นี่มีความสำคัญมากเพราะโดนถึง5คนนะครับ จะเห็นว่าช่วงเวลาแรกที่น้องวสุเสียนั้น ในดาบณรงค์ยังไม่เสียนะยังไม่ถูกยิงนะครับแต่ช่วงเวลาที่3เนี่ย เป็นหลังจากที่นายตำรวจ ดาบณรงค์ถูกยิงแล้วก็คือช่วงเวลา 15.00 น. ถึง 16.30 น. นั้นสถานที่ถูกยิงย้ายไปอยู่ช่วงประตูที่1กับประตูที่2ตรงสนามกีฬาดินแดงไม่ใช่อยู่ที่กระทรวงแรงงานแล้วนะครับ โดยบางคนโดนยิงอยู่ตรงข้างหน้าบางคนก็โดนยิงอยู่เข้าไปในสนามข้างในแต่ล้วนแล้วจากกระสุนนั้นสาดมาจากแนวของตำรวจทั้งสิ้นคนแรกคือนายมนตรีพันศิลป์ทะลุขาอ่อนครับ คนที่สองคือนายสุรชาติคมกิจถูกยิงที่ต้นขาขวานะฮะ ก็โดนยิงอยู่ในบริเวณนั้นหมดนะฮะ แล้วคนที่สามนี่สำคัญครับนางสาวโสภาศรีชายชายะเป็นชื่อกุ้งนะอาสาพยาบาล น้องเขากำลัง รักษา คนป่วยอยู่ในโรงพยาบาลที่บาดเจ็บนะฮะแล้วก็รถพยาบาลนั้นก็จอดเรียงกันอยู่ตรงข้างหน้าแนวถนนนะฮะแล้วก็เปิดไซเรนไว้หมด รถก็เป็นสัญลักษณ์พยาบาลหมดเลยนะฮะเห็นชัดเจนเปิดไซเรนกันแล้วก็กำลังช่วยเหลืออยู่สองคนปรากฏยิงจากแนวตำรวจทะลุรถแล้วก็เข้ามาโดนน้องกุ้งนะฮะกระสุนฝังไว้ที่ปอด อันนี้ดูเท่าไหร่ในห้องประชุมนะครับมันมาจากแนวของตำรวจทั้งสิ้นครับ มาในช่วงเวลา 16.00 น.ซึ่งคงจะมีอารมณ์โกรธขึ้นมาอย่างรุนแรงหลายๆเรื่องก็กรณีของดาบณรงค์นั้นเป็นส่วนหนึ่งซึ่งต้องให้ความเป็นธรรมกับดาบณรงค์เดี๋ยวเราจะตรวจสอบต่อแต่ว่าการยิงครั้งนี้เป็นการยิงจากเหตุนั้นนะฮะแล้วก็ยิงโดยที่ยิงเข้ามาใส่รถพยาบาลทั้งที่เป็นรถพยาบาลซึ่งคุณหมอเจตวุฒิสมาชิกที่เป็นประธานกรรมาธิการสาธารณสุขท่านบอกว่าเรื่องนี้ท่านจะต้องเอาจนถึงที่สุดว่าทำได้ยังไงมันขัดกับหลักสากลอย่างสูงสุดใช่ไหมครับ แล้วผมก็อยากจะให้ท่านตำรวจที่ฟังซึ่งท่านผมว่าในใจ ตำรวจ 200,000 กว่าคนคงไม่อยากจะเห็นพฤติการอย่างนี้แน่นอนแต่อยากให้ท่านรับรู้ว่าในกลุ่มที่มานั้นมันมีตำรวจที่ไม่ดีแฝงอยู่แล้วก็ทำเรื่องให้ท่านเสียชื่อดังนั้นท่านต้องรับรู้ความจริงด้วย แล้วคนที่สี่นะฮะในเหตุการณ์เดียวกันก็คือนายสรวิทย์ เป็นผู้สื่อข่าวไทยรัฐครับกำลังถ่ายรูปเข้าไปในแนวของตำรวจอยู่ในผู้ชุมนุมอยู่ใกล้ๆรถพยาบาลที่ถูกยิงปรากฏว่าโดนยิงเข้ามาที่ไหปลาร้าด้านหน้าเนี่ยฮะแล้วก็ทะลุออกหลังถ้าไม่ใช่มาจากตำรวจแล้วมาจากใครครับ แล้วคนที่ห้านายนันทชัยจันทร์ศรีถูกยิงที่ต้นขา อันนี้ก็เช่นเดียวกันโดนยิงโดยกระสุนที่เกิดจากเหตุการณ์ช่วงที่3ก็คือ 16.00 น. ถึง 15 ถึง 16.30 น.ช่วงที่มีเรื่องวุ่นวายกันนั้นก็นายนันทชัยถูกยิงเป็นคนที่5นะครับรวมทั้งหมดที่ผมนับไปแล้วนั้นคนช่วงที่1มี1คนช่วงที่2มี4คนช่วงที่3มี5คนรวมแล้ว10คนที่ถูกกระสุนจริงจากทางซีกของเจ้าหน้าที่ตำรวจครับ แล้วหลังจากเหตุการณ์ที่ยิงช่วงสุดท้ายนี้ที่ยิงน้องกุ้งยิงสรวิทย์ไทยรัฐยิงนันทชัยแล้ว ก็จะเห็นจากภาพคลิปต่างๆก็คือมีเจ้าหน้าที่ตำรวจแต่งชุดเต็มที่ออกตามมาเลยนะฮะคือหลังจากยิงออกมาแล้วแล้วก็ตามออกมานะฮะเพราะว่าเหมือนกับยิงเคลียร์พื้นที่ออกไปเลยนะฮะเสร็จแล้วก็ออกมาไล่ทุบรถยนต์รถพยาบาลที่เข้าไปส่งของรวมทั้งรถมอเตอร์ไซค์ทั้งหมด มันเป็นเหตุการณ์ที่ถ้าไปต่อร้อยกันก็จะเห็นความป่าเถื่อนนะครับที่กระทำในครั้งนี้อย่างยิ่งผมอยากให้ท่านประชาชนรับทราบส่วนนี้ไว้ด้วย แล้วโดยเฉพาะตำรวจทั้งประเทศต้องรับรู้ไว้ด้วย ท่านจะได้เข้าใจถึงทั้งสองมุมแต่ส่วนที่ท่านถูกยิงถูกอะไรนั้นเราจะตรวจสอบต่อไปอย่างแน่นอนนะครับ แต่ว่าท่านไม่มีสิทธิ์เด็ดขาด ที่จะใช้อาวุธ ยิงปืนยิงกระสุนจริงออกมาใส่ประชาชนที่เขาไม่มีอาวุธโดยเฉพาะใส่พยาบาลที่เขากำลังทำหน้าที่ผ่านรถ พยาบาลเข้าไปได้ยังไง ทำไมประเด็นนี้มันจะต้องประกาศไปให้ทั้งรู้ว่ามันมีพฤติการอย่างนี้ของระบอบทักษิณที่สั่งใช่ไหมครับ ครับนอกจากนั้นนะฮะ ก็ผมอยากจะเรียนว่า มีกรณีที่ถูกยิงโดยกระสุนปืนเป็นกระสุนจริงนะฮะที่ถูกยิงทั้งหมด10คนยังไม่รวมผู้สื่อข่าวญี่ปุ่นอีกคนหนึ่ง ก็ผมจะตรวจสอบแล้วก็สรุปแล้วก็คงจะทำรายงานต่อไปแต่ว่าก็จะตรวจสอบทางซีกเจ้าหน้าที่ตำรวจที่ถูกยิงด้วยเพื่อที่จะนำทั้งหมดมาสร้างความเข้าใจให้เกิดขึ้นระหว่างเจ้าหน้าที่ตำรวจ กับประชาชนทุกคน เราจะต้องมีปัญหากันไปทำไมถ้าไม่ใช่เพราะทักษิณใช่ไหม ผมเรียกร้องให้น้องตำรวจทั้งหมดเปิดใจให้กว้างและดูปัญหาท่านจะเห็นต้นเหตุของปัญหามันมาจากคนคนเดียวที่ทำให้พวกเราต้องมันทำร้ายกัน ท่านผมอยากจะฝากตำรวจน้องๆทั้งหลายขอให้ตั้งสติด้วยนะครับ แล้วก็อยากจะเรียนว่าในการนี้มีที่เราตรวจสอบมี14คนที่ถูกจับ แล้วก็ถูกจับไปนั้นเป็นเวลา 11 นาฬิกานะครับดาบณรงค์ท่านยังไม่ได้เสียชีวิตดังนั้นการจับไปนั้นแล้วไปซ้อมอย่างทารุณอย่างรุนแรงนั้น ท่านไปอ้างว่าท่านโกรธเกิดอะไรไม่ได้ทั้งสิ้นประชาชนเขาไม่มีอาวุธเขาเข้าไปเฉยๆท่านไปล้อมจับแล้วท่านทำไมต้องไปทุบตีเขาขนาดนั้น สิ่งเหล่านี้กรรมาธิการจะต้องตรวจสอบหาคนผิดมารับผิดให้ได้ถูกไหมครับ เป็นการช่วยเหลือวงการตำรวจด้วย ว่าเราต้องหาคนผิดมาลงโทษเพื่อให้ตำรวจดีๆเขาภูมิใจในการทำหน้าที่สันติราษฎร์ต่อไปถูกต้องไหมครับ โดยเฉพาะมี สุภาพสตรีผู้ชุมนุมท่านหนึ่งที่โดนจับไปแล้วก็เอามือถือไปด้วยนะฮะเป็นการไปจะลักทรัพย์หรือจะยึดไว้อะไรไม่รู้รีบเอามาคืนซะเป็นซัมซุงนะครับฝากไปด้วยนะครับ ท่านประชาชนครับผมคงเวลาเหลือไม่มากก็อยากจะเรียนว่า ตำรวจ ที่เขาไปทำม็อบ ที่ลานพระรูปนะฮะ มีตำรวจคนหนึ่งเขาปราศัยบอกว่าเมื่อไหร่ที่มาชุมนุม ก็อยากจะให้สวไปอยู่กับเขาด้วยจะได้รู้เห็นหัวใจของเขารู้เห็นถึงการที่เขาลำบากแค่ไหนกดดันแค่ไหนเจ็บแค่ไหน ผมพร้อมที่จะรับครับผมจะไปนะครับแต่ผมขอแลกนะครับ ต้องขอให้เขาเอาเจ้าหน้าที่ระดับผู้บังคับบัญชา มาอยู่ในแนวของผู้ชุมนุมที่โดนแก๊สน้ำตาโดนกระสุนยางและยังโดนกระสุนจริงด้วยใช่ไหมครับ ผมจะไปแลกกับเขาได้ไหม ครับดังนั้น ผมคิดว่า เรื่องระหว่างตำรวจ กับ ผู้ชุมนุมนั้น ถ้าทั้งสองฝ่ายได้เอาความจริงมาเปิดเผยซึ่งกันและกันและจัดลำดับดีๆ จะเห็นใจเข้าใจซึ่งกันและกันเฉพาะตำรวจที่ดีกับผู้ชุมนุมนะฮะจะเข้าใจซึ่งกันและกันแล้วทุกอย่างก็จะไปดีขึ้น มันจะไม่มีเรื่องร้ายๆเกิดขึ้นตำรวจก็จะมีเกียรติมีศักดิ์มีศรีต่อไปดังนั้นผมขอให้ท่านประชาชน ยังไงก็ขอส่งเสียงชื่นชมตำรวจที่ดีที่เขามีอยู่ด้วยครับส่งเสียงแสดงความยินดีกับเขาไว้ด้วยว่าเขายังมีอยู่ในประเทศไทย เดี๋ยวเขามาแสดงตัวให้พวกเราดูนะครับตำรวจดีๆนะครับ วันที่ 13 ผมก็จะไปร่วมกับท่านต่อสู้เช่นเดิมในฐานะเป็นสมาชิกวุฒิสภาที่เลือกข้างไปแล้ว ผมเรียนนะครับ ท่านไหนจะไปถอดถอนผมบอกว่าถ้าผมเลือกข้างเพราะผมยืนปฏิบัติหน้าที่ตามรัฐธรรมนูญซึ่งเขาให้ผมจะต้องเลือกข้างความถูกต้อง จะให้ผมต้องเลือกข้างความยุติธรรม โดยเฉพาะรัฐธรรมนูญเขียนไว้ว่า ผมจะต้องเลือกข้างประชาชนใช่ไหมครับ ผมเชื่อว่าประชาชนที่เป็นมวลมหาประชาชนอย่างนี้เท่านั้น ที่จะสามารถผลักดันความถูกต้องผลักดันความยุติธรรมให้กับประเทศไทยที่เป็นที่รักของเราเพื่อลูกหลานในอนาคต ความสำเร็จของท่านจะเริ่มจากทุกๆคน ทุกๆหนึ่งในหลายๆล้านต้องออกมาตั้งแต่วันที่ 13 มกราคม ปิดกรุงเทพถูกไหมครับ ถ้ามวลมหาประชาชนกดดันอย่างมากๆผมเรียนได้เลยครับ ไม่มีเหลือแล้วครับระบอบทักษิณเพราะตอนนี้โดนทั้งคดีความไม่รู้ตั้งกี่คดี รวมทั้งปัญหาเศรษฐกิจที่สร้างความเสียหายให้กับประเทศกำลังออกพิษอย่างหนักซึ่งถ้าเราแก้ปัญหาระบอบทักษิณให้พ้นออกไปได้เร็วเท่าไหร่ เศรษฐกิจเราก็จะฟื้นตัวได้เร็วเท่านั้น ดังนั้นท่านกำลังทำหน้าที่ในฐานะประชาชนผู้รักชาติประชาชนผู้รักแผ่นดินและก็ประชาชนที่จงรักภักดีต่อพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวที่สุดใช่ไหมครับ ขอเสียงแสดงความจงรักภักดีอีกหนึ่งครั้งครับ ขอชัยชนะ จงเป็นของพวกมวลมหาประชาชนพวกท่านใช่ไหมครับ ครับ แล้วก็ ขอทุกท่าน รวมใจเป็นหนึ่งเดียว ถวายพระพรแด่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ขอพระองค์ ทรงพระเจริญ ทรงพระเจริญ ทรงพระเจริญครับขอบคุณครับ